สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวนัวค่ะ เคยเห็นไหมคะว่าลูกอะไร ว่าแม่นบักตูมแล้วนี่ค่ะ ลูกโกโก้ ลูกโกโก้นะคะ ได้มาจากช่อง <laughs> บ้านอร่อยนัวค่ะ ลูกโกโก้นี่มันจะเป็นแบบหน่วยแข็งๆนะคะ จะปาดเลยบ่ได้ต้องแบบเคาะแบบนี้นะคะ หรือแบบจะไปทุบก็ได้ แต่มันจะเป็นแข็งๆ ในความเข้าใจของโกโก้นี่สิว่าเป็นแบบหอมอันตัวหมากโกโก้ จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม แบบนี้เออเริ่มงอกละนี่เริ่มงอกปลูกได้เลยเด้เขาว่า อันคุณนาหยุดว่าปลูกได้เลย อืมมันกินได้อะแต่ว่าบ่แม่นว่ากินเม็ดเข้าไปเด้ ตัวนี้มันอยากแก่ตัวนี้ ตัวนี้มันอยากมีอันมีหน่อละหน่อปลูกได้เลย อืมอยู่บ้านหยุดหลาย หยุดดียายเตี่ยนะ อืม อืม รสชาติคือจั่งใดบัดติ คือหมากไฟเลยค่ะ คือหมากไฟ คือลูกโกโก้อะ แล้วก็เอาอันนี้นะไปตากแดด ไปแดดตากแดดแล้วก็มาคั่ว คล้ายๆกับอ่ากาแฟ เอาไม้หน่วยหน่วยไม้ดูนี่มันมันกำลังสิปง มันจะงอกกำลังจะงอก เลือกหน่วยแก่มาโพดบ่นี่ อันดำๆนี่คือแก่ละ ข้างในน่ะ เหมือนบักไฟเลย มะไฟนะ คล้ายๆ เอาอีกหน่วยหนึ่งดู อ่ะ ตัวนี้ได้ เห็นไหมเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ อืม เม็ดมันก็จะแบบ อืม หวานหวาน เปรี้ยวอมหวาน คือหมากอีหยังภาคใต้น่ะ เคยซื้อมากินอยู่ ลูกอะไรอัน เหลืองๆนะ ที่ที่ อ่า เปลือกหนาๆนะ ลูกอะไรนะ ที่เคยซื้อมากินอยู่นะ ข้างในก็ไม่มีอะไร <laughs> เป็นแบบนี้ล่ะ เป็น เป็นเหมือน เป็นเหมือนมีแต่เม็ดนะ อืม อืม นี่ อันโกโก้มันเอามาจากอันนี้แหละนี่ อืม เห็นเขาอันโซ่ให้เบิ่งนะ ไปบ้านหยุดนะ เขาละขัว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 แล้วก็มาบด มันก็สิเป็นผงโกโก้ ก็สิประมาณกับว่าวิธีแบบฟังแบบคร่าวๆมาเด้อค่ะ เนี่ย อยู่บ้านเขาปลูกหลายไหม อยู่บ้านหยุดดีปลูกหลาย หยุดดีอร่อยนัวนะ อืม อืม คือได้รู้จักกัน เป็นคนหนองคายคือกันเด้อค่ะ เป็นคนหนองคายคือกัน อืม เปรียบเทียบบ้าน อันนี้อยู่ต้นบ้าน อันนี้อยู่ท้ายบ้าน อ่า จุ๋ยอาจจะอยู่ต้นบ้าน แกอาจจะอยู่ท้ายบ้าน ท้ายหมู่บ้านนะ เปรียบเทียบนะ เปรียบเชิง เปรียบเทียบเด้อ เออ ประมาณนั้น ก็ไม่ไกลกัน รู้จักกันมาก่อน บ้านเราปลูกหลายหลายกับทุเรียนเทศเด้อเฮือนเลาหลายคัก ทุเรียนเทศ เฮือนแกปลูกกกไม้หั้นนะ ทุเรียนเทศนี่ มันยังบ่สุกตอนไปนะ สุกค่อยไปเอา <laughs> บักเชอรี่หลายหลาย อือฮึ อืม อืม อันนี้ล่ะบักโกโก้แท้เลยนี่นี่ เม็ดมันนี่ เป็นเพาะเพาะนี่ปลูกได้เลย อืม เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่า ถ้ามันแบบแตก แตก แตกเม็ดออกมาหน่อยหน่อยนึงน่ะ แตกหนอ แตกหนอ ก็คือเอาลงดินได้เลยค่ะ อืม ก็จะเป็นเปรี้ยว เปรี้ยวอมหวานนิดๆ เอามาเบิ่งอันนี้ ตัวนี้คือแบบอาจจะเหมือนลูกเมื่อกี้ที่มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม เห็นไหม เป็นเนื้อหนาๆ นี่แหละคือโกโก้ โกโก้นี่นี่ มาดูหมากดำๆแบบนี้นะ หมากดำๆมันก็คือแบบ ถ้ามันยังไม่สุกมันจะเขียว เขียวแล้วเป็นม่วง ม่วงแล้วมาเป็นเหลือง เหลืองแล้วก็มาเป็นดำ เบิ่งดูว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ มาเป็นดำ มันก็สิเป็นแบบพร้อมปลูกแล้วหรือเปล่า เบิ่งเด้อ ถ้าเขาเป็นเบี้ยเบี้ย เพิ่นบอกว่าเบี้ยละสองร้อยห้าสิบบาทนะ เอ้ย นี่ไง นี่ไง เห็นไหม ตัวนี้คือพร้อมปลูกแล้วนี่ เห็นบ่นี่ มี มีให้เป็น เป็นหมาก เป็นปลูก มีฮอดกกวานิลาแหม อยู่บ้านน่ะเด้อ อยู่ มีหมดซุอย่าง เอาโลดเด้อ น่ะ อันนี้ตัวคือพร้อมปลูกแล้วนี่ สิไปให้ไทบ้านเพิ่นเป็น นี่นี่เห็นบ่นี่ ไปกาเบี้ยเพาะไทบ้านแถวนี้นะคะ อยู่อั่นสกลนครเด้อค่ะ ก็สิเป็น เป็นแนวพันธุ์ให้เพิ่นได้แบบว่าได้ปลูก ก็ได้เป็นบุญอีก เอาไปปลูกให้เพิ่นแบบว่า เออ เอาไปทำอะไรเงี้ย เพิ่น เพิ่นสิรู้จักอยู่บ่ว่าโกโก้เนาะ โกโก้ เห็นไหมเนี่ย ตัวนี้ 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 เปลือกมันสิเป็นแบบ เป็นอย่างๆ เห็นปะนี่ก็เริ่มเริ่มอันนั้นละ เอาเอาหมากอันนั้นมาโพดไว้เนาะ เห็นป่ะนี่ นี่มันสิเป็นอันนั้นก็เลยบ่กล้าสิกินมันเพราะว่ามันมันสิเป็นนอละเห็นบ่คะนี่ แต่ว่ากินก็กินได้นี่เห็นไหมตัวที่กินได้ก็มี เห็นบ่ มันก็สิเป็นแบบเม็ดๆแบบ อืม ก็แซบแต่ว่า มันเม็ดหลายแหม เนื้อน้อยเขาไม่กินเนื้อเนาะ อันนี้ก็คือ เขาใช้กินกินเม็ดมันเนาะ กินเม็ดบ่แม่นว่าหยำบวมบวมบ่แม่นเด้เขาไปคั่วไปกรรมวิธีเขาก่อนเอาลองมาอีกจักหน่วยดูค่ะ เอาหน่วยใดดีน้อยหน่วยนี้เนาะ นอกนั้นก็คือจะเหมือนกันนั่นแหละ แต่อยากไปกลืนในในมันแหละ บ่กล้ากลืนคือกันเม็ดมันใหญ่อยู่เด้ค่ะ เท่าเม็ดมะขามผุนเด้นี่ อ่า นี่เห็นป่ะ ตัวนี้ก็เริ่มงอกละเหมือนกัน เดี๋ยว ตัวงอกก็ก็ได้เหมือนกันนั่นแหละ เอาไป ไปให้เพื่อนปลูก เป็นแนวต่อไป นี่แม่สิไปถามอยู่ คือใหญ่มันก็สิคือบักนุนนะเห็นนะ เออ เป็นแบบเนี้ย แต่มันก็เป็นหวานหวาน ไปกินเนื้อกบมันน่ะ ผู้เพิ่นเลือกเป็นเนาะ ก็สิเป็นหวานหวาน ว่าหยุดเด็ดให้มิดอันเอาหน่วยอันนั้นนะโพดไปหยุด ไปเอาไม้เดี๋ยวค่อยไปเอาไม้ เนี่ย ก็สิเป็นจั่งซี้อันนี้ให้มาเบิ่งว่าอุ้ยนี่ผลโกโก้อืม กินได้ได้เด้อค่ะเป็นแบบนี้เนาะค่ะ จะเคยเห็นเนาะว่ามันเป็นจั่งซี้เนาะ เปลือกมันก็สิเป็นหนาๆแข็งๆเห็นแข็งๆเลยแบบบีบบ่ได้เลยนะคะ ก็ต้องได้ใส่แบบว่าปะส้นผ้านะ แบบ เถาะกระเทาะเนาะเขาเอิ้นเนาะมันออกมา อันนี้ก็คือไปปลูกได้เลยเดี๋ยวจะเอาไปปลูก ก็สิเอามาให้เบิ่งแค่นี้ล่ะค่ะมื้อนี้บ่ได้มีหยังหลายดอก บ่ได้มากินจริงจังแต่ว่าแบบว่าเอามาให้เบิ่งอู้โกโก้ดูดิ เยอะแยะมากมายก็มีแต่โกโก้อะไรนะ อืม <laughs> เนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะก็มาให้เบิ่งว่าอันนี้คือโกโก้เพราะว่าบางคนก็ไม่รู้จักหรอกเราก็ไม่รู้จักเราก็เพิ่งจะมารู้จักแต่ว่าไปบ้านแกก็เห็นอยู่ว่าหอยต้มยำเต็มเงียมเขาก็บ่รู้ว่าหมากหยังอะนะ ค่ะ เอามื้อนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ